แฟนไอซ์ปรีชญาเผยทั้งน้ำตาสงสารฝ่ายหญิงเรื่องนี้ เป็นอีกหนึ่งคู่รักที่น่ารักมากๆระหว่างนางเอกร้อยล้าน ไอซ์ปรีชญาพงษ์ธนานิกร และสเตฟาน อีสเลอร์ เราจะเห็นโมเมนต์น่ารักๆของพวกเขาอยู่บ่อยครั้งผ่านโซเชียล หลังคบกันมาได้ 9 เดือนแล้ว ล่าสุดทั้งคู่ได้เปิดใจเล่าถึงเรื่องราวต่างๆผ่านรายการ เมาส์อยู่กับปากอยากอยู่กับคิม EP 0.109 มีบางช่วงบางตอนที่แฟนหนุ่มถึงกับร้องไห้พร้อมบอกว่าร้องไห้บ่อยๆเพราะเห็นแฟนทุกข์ ไอซ์เป็นซึมเศร้าเวลาเขาทุกข์ก็ทุกข์ไปด้วยสงสารเขาตื่นมาเขาไม่มีความสุข รู้สึกงง ทั้งที่ตัวเองมีความสุขทุกวันแล้วทำไมไอซ์ถึงไม่มีความสุข ผมเห็นเวลาไอซ์เศร้าผมจะรู้สึกมากกว่าเขา ผมเลยจะพยายามพาไปในทางที่ถูกต้อง เพื่อให้มีความสุขไปเรื่อยๆ